โอ้โห สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JAMES the J ครับวันนี้ ผมเนี่ยก็มา เอ่อ วันนี้ก็ไม่มีคลิปอะไรจะลงเลยก็ ผมจะลงคลิปนี้ครับ ชื่อว่า Dead Trigger สอง yeah ฮ่าฮ่าเกี่ยวกับเกมซอมบี้นะครับ คุณก็สังเกตได้เลย Dead คืออะไรก็คือความตายนั่นแหละ ซึ่งเกมนี้มันถูกออกเผยเผยมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ผมก็เลยกลับมาเล่นนะครับ ก็เกมตำนานนะครับ อันนี้เกมซอมบี้ที่ผมชอบเล่นในตำนานนะครับ ก็ผมชอบเกมนี้นะครับ เลยผมก็มา cast เนื้อเรื่องนะครับ เกมนี้เนี่ยจุดประสงค์ของผมคือเล่นเนื้อเรื่องเล่นแต่เนื้อเรื่องครับ แล้วก็ไม่มีอะไรมากก็ลุยกันเลยครับ ก็ขอโทษที่ผมหายไปเป็นสัปดาห์ครับไม่รู้จะเอาลงอะไรดีเลยก็ไม่นี้ก่อน แล้วก็บางภารกิจเนี่ยเป็นแค่ภารกิจฝึกสอนครับ เลยก็ไม่สำคัญอะไรครับ เลยก็ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นเวิร์กช็อปครับ ก็มีคนปั๊มยาให้ มีคนอันนี้เนี่ยมันมีคนทำอาวุธให้ครับ คอยวิจัยอาวุธให้ แล้วก็อัปเกรดด้วย อันนี้ผมเพิ่งได้ปืนกลมาครับ เพิ่งได้ปืนกลแล้วก็ <laughs> แล้วก็อะไรนะอะไรวะที่เขาเอาไว้ฟาดหัวซอมบี้ เฮ้ย เอาไว้ประชิดนะ ผมก็มาเล่นในเรื่องนะครับ ไม่มีอะไรมากหรอกก็มีโหมด hard โหมด normal ผมไม่อยากเล่นโหมด hard หรอก ยากจะตายแต่ได้เงินเยอะนะ โอเค มันก็ลุยกันได้ครับ เนื้อเรื่องก็ใหญ่พอควรนะครับดูสิ อุ้ย มีทั้งหมดแปดเนื้อเรื่อง เอ้ยไม่ใช่สิบเนื้อเรื่อง นี่คือคงจะเป็นคลิปยาวแน่นอนนะครับคุณท่านผู้ชมเอ๋ย ยาวแน่นอนอ่ะลุยกันเลยครับ ผมแค่ทำเป็น part ครับอย่างเช่น ภารกิจหนึ่งก็เป็นหนึ่งภารกิจเท่านั้น แบบหนึ่งคลิปหนึ่งภารกิจหนึ่งคลิปหนึ่งภารกิจบอกไว้ครับ ห้าสิบคลิปผมว่าเอาไม่อยู่แน่นอน อ่า ของสามารถควบคุมไปมาครับ โอเค อันนี้ก็ไว้เปลี่ยนสลับเป็นอาวุธครับ เห็นไหมจะมีนี้ กราฟิกใช้ได้นะครับ กด reload เอ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เดี๋ยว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 ขอขอไปครับกดผิด ขอไปปรับปุ่มแป๊บหนึ่งนะ เอ่อ control gate ไม่ใช่ กดผิดอะไรผิดหรือเปล่าวะ เฮ้ย ไปนะครับท่านผู้ชม มีปัญหากับ เอ๊ะ ไม่ใช่ โอ้ย ไอ้มัน reset ทุกอย่างใหม่หมดเลยไอ้ก็ปรับ auto โอ้ย ไปครับท่านผู้ชม โอเคผมชอบมีปุ่มกดโอเคสวยมีปุ่มกด อ่ะอันนี้แหละถนัดอยู่นะ เฮ้ย หืม หืมซอมบี้หรือซอมบี้เป็นแค่ซอมบี้เนี่ยเป็นแค่คนธรรมดาไร้สมองจะกลัวหาอะไร แต่ว่าที่มันกลัวคือว่ามันมามาเยอะมาเยอะจังหวะนี้ มาเยอะอุ้ย อ่ามีกระสุนให้เก็บซื้ออย่างดีนะ อืมอ่ะ ฟาดหัวนี่นี่เอาเงินมาฮ่าฮ่าฮ่า ตามลูกศรไปครับภารกิจให้ทำอะไร อุ้ยมาตั้ง เว้ยที่สหายเอ๋ยเย้ แตกไปซะ มาดิใครห้ามเย้ เฮ้ย ไอ้อยากฟาดหัวฟาดนี่แตกไปหนึ่ง อุ้ยเกือบลงหลุมไป เกือบลงหลุมนะครับท่านผู้ชม now set โอเค หา เรียบร้อย อ่าบอกให้เขาไหนก็อยู่เฉยๆแค่อยู่ตรงนั้นมันก็อันนี้ครับ ดูกระสุน เต็มแมกกาซีนเลยต่อ let's go เอาเฮ้ยซอมบี้เอ๋ย ใครบอกให้มาฮะใครบอกให้มา หรือเปล่านี่เป็นเขตห้ามผมมีปืนเออกระเด็นไปซะ โอเคหายไปใน หายหายไปในกลีบเมฆเลย เอ้ย ฟาดแต่หัวแตกสิครับรออะไรเฮ้เฮ้เลยต่อ ถ้าภารกิจไหนมัน ไอ้นั่นน่ะมีคน อุ้ย ไอ้ก็เพื่อนที่เราต้องปกป้องครับหรือผู้คนที่เราต้องปกป้อง
Damn, you're the rescue team?
เออฮะ
Come on. No problem. Let's make a run for it.
<laughs> เรามาช่วยเขานะครับเพื่อนสหายเรานี่แหละไม่รู้เรียกว่าไงดีวะ ก็ไม่รู้แต่บางทีบางคลิปก็สองภารกิจครับบางคลิปก็ภารกิจเดียวนะเพราะบางภารกิจมันก็ เร็วบางทีก็ช้าเอ้ยอย่ามายุ่งกับเพื่อนฉันอย่ามายุ่งกับสหายฉันเออมาดิครับใครห้าม โชคดีที่เพื่อนเราโชคดีที่ผมปรับโหมด normal นี่มันโหมด normal ครับเนี่ย
Feel free to stock up on ammo.
อือฮึ โอเคจัดไป
Let's move.
let's move ไปสิครับ move สิครับรออะไรจะกลัวหาอะไรวะ ซอมบี้มันไม่ ซอมบี้เนี่ยมันเป็นแค่คนธรรมดาไร้สมองเออ
Cover me.
โชคดีที่เกมนี้ไม่มีการยิงเพื่อนตัวเองนะ
Help me.
แบบยิงเพื่อนแล้วโดน damage นี่แหละผมไม่ชอบ magazine reload let's go แบงหลัง ใครบอกให้มาฮะใครบอกให้มาไอ้ก็เหมือนกัน ใครบอกให้มามาฮ่าฮ่าฮ่า อ่ะอ่ะยังยังยังก็ป่วนประสาทไอ้พวกซอมบี้เอ๋ย เฮ้ย กระสุนหมดอีเวนเอ้ยกระสุนหมด ผมน่าจะใช้ประหยัดนี่เอ้ย นี่ก็ไต่เต้ย อ้าวเพื่อนเอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอเคตกใจหมดตกใจหมดเลย กราฟิกใช้ได้แล้วเนี่ยโอ้โหนี่ผมปรับกราฟิกนี่ผมปรับกราฟิกประเภทไหนวะ ไม่การปรับแล้วเดี๋ยวจะไม่ปิด
All right, we made it.
โอเคภารกิจเสร็จสิ้นใช่ไหม เดี๋ยวไว้ภารกิจ Mission Complete อ่าฮ่า ระเบิดหัวซอมบี้ให้เละเลยครับท่านผู้ชม สวยได้มาห้าร้อยกว่าดอลลาร์มันนี่มันช่วยเราทำอะไรได้หรือเปล่าวะ หรือว่ามือระเบิดจะไม่ได้นะ นี่ โอ้โหเป็นมือระเบิดครับแต่ละคนที่เราช่วยมาจะเป็นผู้จะว่าไงดีจะเป็นแต่ละคนจะเป็นคนที่สร้างอาวุธให้เรานี่ระเบิด ระเบิดมือจัดไป แล้วก็นี่ก็อัปเกรดอาวุธเออยัง ต้องขึ้นเวลก่อน อือหืออืม โอเคตามเอ้ยยังไงแล้วระเบิดแล้ว ระเบิดมือ แล้วก็อ้ามันระเบิดให้มันมันให้อัตโนมัติเยี่ยม very good เอาละมีการอัพเลเวลด้วยนี่ อัพไม่ได้ต้องเล่นในเรื่องไปเรื่อยๆก็สักก่อนถึงจะอัพเลเวลได้ โอเคเล่นเรื่องต่อไป let's go ไอเนี่ยโรงผลิตน้ำมันอะไรวะ อ๋อจะเป็นที่ผลิตน้ำมันให้เราฟรีโอเคอีกสักหนึ่งภารกิจนะครับท่านผู้ชม อีกสักหนึ่งภารกิจ เดี๋ยวเราก็ลุยหน้าครับก็ เอ้ยอี sniper ไอเนี่ย เฮ้ยเราควบคุมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราควบคุม sniper ได้เอาเรื่อง เฮ้ยเฮ้ฮ่าฮ่าฮ่า ใส่สาย เฮ้ ใครให้มาทะลุสองตัว very good เอช ทะลุหัวไปเลย อู้ตัวยิงเข้าเต็มเต็ม ยิงขาไปอื้อขาขาด ใครลองอีกฮะ อู้ headshot มีไหมฮะมีอีกไหม เดี๋ยวสิสหายเอ๋ย เอาวะดีเอ้ยมาทำไมแฮ่แฮ่แฮ่ come on come on baby อื้อ ไม่ไม่ใครจะลองอีกฮะใครจะลองอีกฮะ อ้าวสหายอุ้ยสองตัวใครให้มาสองตัวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนแค่เดียวนี่ อู้โดนเข้าเต็มเต็ม เอ้ยแขนขาด sniper มันแรงอยู่แล้ว เอ้ย เขาคุมอู้หูตัวเองเดินโดนหัวเต็มเต็มนะครับไม่ถือถ้ารอดดิถือว่าแปลกไปแล้วอุ้ย จะพึ่งมา ไอ้สามารถควบคุมครับแค่เลื่อนไปมามันก็ยิงเองนั่นแหละเอ้ยมันมันก็ไปตามที่เราหมุนนั่นแหละเฮ้ยเอ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบอุ้ย อุ้ยโดนถังน้ำมัน เละสิครับอะไรอ้าวอ้าวอุ้ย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  ถังน้ำมันอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายไปกี่ตัวนั้นน่ะ โอ้โหทะลุสามตัวเอ้ยทะลุสองแค่สองตัวเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ ไม่ไม่ไม่ใครจะเอาอู้มาเยอะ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 มันมาเยอะมันมาเยอะ ใครมาเยอะฮะอู้ แตกหนึ่งแตกสอง แตกสาม headshot นัดสุดท้าย อ่าฮ่าฮ่า จ้าภารกิจเสร็จสิ้น อ่าโอเค เรียบร้อย เฮ้ยก็ มันอยู่นะครับเกมนี้มันจริงๆผมเล่นแบบผมไม่อยากเล่นในเรื่องเพราะว่ากลัวผมจะ ในเรื่องเนี่ยผมจะไม่เล่นนะครับ ผมเล่นแต่ ถ้าเกิดมีเวลาเอ้ยไม่ใช่ถ้าเกิดอุ้ยขึ้นเวลสามวิธีกูด มีคนมาใหม่แบบใครวะ โดนอาร์สเกนขอบใจ โอ้ยหมอนี่เป็นคนที่คอยให้ซื้อ skill นี่ ซื้อ skill เลยทีเดียวอัปเกรดก็ได้ อัปเกรดยังไม่ได้อัปเกรดไม่ได้เวลหนึ่งกันหมดเพราะอัปเกรดไปเรื่อยเพื่อปลดล็อกอาวุธไปนะครับ ก็ดีนะเชี่ยวชาญทางด้านไอ้ผู้หญิงคนนี้เชี่ยวชาญทางด้านยา ยารักษาโรคเฮ้ยคนละเรื่อง แล้วก็หมอนี่ก็อุ้ย ลูกซอง เอ็ม สิบหก ดีนะ มีใจอาวุธขอบใจ ขอบใจ ขอวิจัยอาวุธให้เรานะครับแต่ละคนแล้วก็อาวุธเนี่ย ผมไม่รู้มันต้องผมว่า ผมว่ามันต้องใช้ทองซื้อหรือเปล่าหรือว่าใช้เงินซื้อเพราะว่าบางอาวุธต้องใช้เงินซื้อนี่แหละ ไม่อาวุธทุกอันหรอกที่มันต้องใช้เงินซื้อโอเคตามนั้น สำหรับคลิปวันนี้ก็แค่นี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเกมนี้เกมซอมบี้ถ้าเกิดคิดเห็นยังไงครับก็ คอมเมนต์ด้วยนะครับไม่ก็ ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับเจอกันเย้